เฮงเฮงเฮฮารับทรัพย์นะครับ ตามกันต่อครับไม้ตะเคียนวัดสุวรรณโนภาสนะครับ สวัสดีครับพบกับผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาตาม เลขเด็ดไม้วัด สุวรรณโนภาสกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งงวดที่แล้วก็ เฮฮากันนะครับเฮงๆรับ ทรัพย์กันไปหลายต่อ หลายต่อหลายคนนะครับ ก็ยินดีและดีใจกับท่านที่ ถูกรางวัลนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะ มาตามหาเลขเด็ดกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งท่านใดถ้าเห็นแตกต่างจากผมก็ คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ สายตาเราไม่เหมือนกันนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อยู่ที่คนมองครับนี่ครับ เท่าที่ วงเห็นนะครับก็คือ ได้ห้าศูนย์เจ็ดนะครับซึ่ง ถ้าสองตัวก็จะเป็นห้าศูนย์หรือศูนย์ห้า เจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดก็ได้นะครับซึ่ง ปีนี้เจ็ดค่อนข้างที่จะ แรงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มาครับเราก็มา ส่องตัวเลขกันต่อนะครับ นี่ครับชุดที่สองที่วงขึ้นนั้นก็ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับตามที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หรือ เจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับเป็นตัวเดียวกันครับ ครับมาครับมา หา โชคหาลาภกันนะครับหรือ บางคนก็อาจจะเห็นและ นำไปซื้อ หวยฮานอยหรือ หวยลาวนะครับก็ถูกรางวัลกันไปนะครับตามในช่อง คนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีหลายคนนั้นถูกรางวัลนะครับก็ ดีใจนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ดวงของแต่ละคนด้วย นั่นแหละครับว่าจะ ได้โชคจากทางด้านไหนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นแนวทางให้ เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ท่านใดชอบก็ตามท่านใดไม่ชอบก็ ไปผ่านได้ไม่ว่ากันนะครับ นี่นะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ